อันนี้มี th กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ Hey, uh, I'm having a party tonight. Are you in?
ฮะ
I'm having a party at my place tonight. Are you in?
ก็ผมก็อยู่ในสตูกับอาจารย์เนี่ยผมจะไปอยู่ในปาร์ตี้ได้ยังไงตอนนี้ก็เห็นอยู่ว่านั่งอยู่ตรงเนี้ย
No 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 หมายถึงว่าจะมีปาร์ตี้ที่บ้านอดัมนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็อยากชวนไปด้วย
เออ ก็ใช่ไง
เพราะว่า are you in ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอยู่ณที่นี่หรือเปล่านะฮะ
อ้าว แปลว่าอะไรอ่ะ
Are you in แปลว่าจะแจมด้วยไหมลุยด้วยไหมฮะเอาด้วยไหม
อ๋อเอ้ยเอา เอาครับเอาไปครับ
อ่าโอเค นั่นแหละ are you in
แม่เขาจะก็งงนึกว่าถามว่าตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันจะไปอยู่ในปาร์ตี้ได้ไงแม่
อ่า ถ้าเชิญเพื่อนไปทำอะไรก็คือถามได้ว่า are you in นะแปลว่าแจมด้วยไหมหรือ
อ่าฮะ ครับ
are you down ก็ได้
ฮะ
are you down? Are you down? What are you doing?
ก็
ทำอะไร
อะไรอยู่ดีๆให้ก้ม
อ้าวไม่ใช่ <laughs> Sit back down. Sit, sit over here. นั่ง <laughs> Oh, are you down ในที่นี้แปลว่าเหมือนกัน are you in กับ are you down ก็คือไปด้วยไหมแจมด้วยไหม
อ๋อ
are you down ฮะสมมุตินะฮะบอกว่าคุณอยากไปดูหนังด้วยกันไหมก็คือ are you down to go to a movie tonight?
อ๋อถ้า ตอบก็คือต้อง
Are you down?
I'm down for it อะไรเงี้ยอ๋อ
Yeah, I'm down for that. I'm down. I'm down. ถ้ามีคนชวนทำอะไรแล้วจะบอกว่าแน่นอนนะลุยด้วยแน่นอนอย่างเนี้ยก็คือ yeah, I'm down หรือว่า yeah, I'm in อย่างนี้ก็ได้
อ๋อโอเคฮะ
หรือใช้คำว่า up ก็ยังได้นะเป็น
อืม
I'm up for that. Are you up for a movie tonight? ก็จะเป็น
อ๋อ
yeah, I'm up for that
อ๋อ
ก็ได้ ที่ตลกก็คือเขาถามว่า are you up for that? ก็ตอบได้ว่า yeah, I'm down <laughs> เขาบอกว่าจะขึ้นนะ แต่คือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขึ้นกับลงนะครับ แค่เป็นสแลงที่ใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือ are you down?
โอเค
Are you in? Are you up for that? นะครับ อีกความหมายหนึ่งของ in นะครับ
อ่ะ ครับ
ที่ประเทศไทยก็คือคุณอินกับเรื่องนี้ไหม ซึ่งแปลว่าเรารู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเราไหม หรือว่าเราหลงไหลกับเรื่องนี้ไหมอันนั้นภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้แบบนั้น
ครับ
เราไม่ได้ถามว่า
อ๋อ
are you in this movie? เราไม่ได้พูดอย่างนี้ เราจะบอกว่า
ครับ
are you into this movie?
Are you into this movie?
อ่าก็จะแปลว่าคุณรู้สึกเหมือนอันนี้มันเกี่ยวกับคุณไหม หรือว่า do you feel like this movie is about you ก็ยังได้นะครับ
อืม
หรืออ่าถ้า
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
อ่าก็ได้อย่างนี้ หรือถ้าจะเป็นแบบว่า in ในเรื่องของ in train ที่ประเทศไทยก็คือในรถไฟ in train นะฮะ แต่ที่อเมริกากับอังกฤษเขาจะใช้ trendy. These are very trendy.
ก็คือ in trend นี่ไม่รู้เรื่องแน่นอน
อ่า <laughs> ก็พอพอได้ครับ
<laughs> อายุ
ไม่ได้ผิดอะไรมากนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าฝรั่งก็จะยังคงจะเข้าใจถ้าบอกว่า in trend in trend แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้ in style มากกว่า หรือว่าแค่ in เฉยๆ
อ๋อ
เช่น ถ้าบอกว่าแว่นกันแดดสีชมพูกำลัง in trend เป็นกระแสเป็นอะไรที่ popular มากอย่างเงี้ย ก็บอกว่า pink sunglasses are so in right now
อ๋อโอเค นะฮะ
หรือสแลงนะ มีคำนี้ shades. Pink shades are so in right now.
แสงสีชมพู
Shade นะฮะอันนี้ก็ shade แปลว่าร่มก็ได้ครับ
อ่า
อ่าแต่ก็ยังแปลว่าแว่นกันแดดได้เหมือนกัน shades shades okay so shades are so in right now.
อ๋อ
In ในที่นี้คืออ่าเท่หรือว่าเก๋อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ หรือจะใช้คำว่า trendy ก็ได้ครับ Those are so trendy ได้หมดเลยนะครับ
ครับ โอเค แต่ถ้าไปถามฝรั่งว่า are you in trend right now?
ส่วนใหญ่แล้วก็ก็อาจจะเข้าใจนะ เพราะว่าเห็นมีนินิตยสารชื่ออย่างนี้นะครับที่ประเทศอ่าไม่ใช่ประเทศอเมริกาหรือประเทศอังกฤษ
อ้าวเหรอ
แต่เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตั้งชื่ออย่างเงี้ย
ครับ
in trend แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะ in อะไรสักอย่างก็ in style ดีกว่า
อ๋อ เขาจะเข้าใจว่าถามว่าอยู่บนรถไฟหรือเปล่าใช่ไหม
Okay, these are in style. <laughs> Are you in the train?
<laughs> อะไร
Are you on the train ก็ยังได้นะครับ แต่ก็
โอเค
อันนี้ in style,
อืม
trendy หรือไม่ก็อ่า in เฉยๆครับ
โอเคครับ ก็นั่นก็คือ โอ้โห วันนี้นี่แสลงมาเพียบเลยนะฮะเป็นหลายวิธีที่จะบอกว่าคุณอยู่ในสิ่งนั้นนั่นก็คือหมายถึงอยู่ในความสนใจสิ่งนั้นนั่นเองนะครับอืม
อืม